สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Channel Maesabai ค่ะ วันนี้นะคะเมย์จะมาทำวิดีโอ review ไอเทมนะคะที่มียูทูบเบอร์ท่านอื่นแนะนำมานะคะยูทูบเบอร์ที่เรากำลังพูดถึงก็คือน้อง Fehfi นั่นเองนะคะจาก Channel Beauty by Fehfi นะคะก็คงได้ดูวิดีโอของน้องเฟไปแล้วนะคะว่าเมย์แนะนำลิปสติกเนื้อมูสให้กับน้องนะคะเป็นลิปแบบจิ้มจุ่มให้น้องลองใช้ก็ดูเหมือนว่าน้องเฟค่อนข้างชอบมากทีเดียว แล้วก็น้องเฟได้ launch วิดีโอไปแล้วนะคะ แต่ว่าเมย์ช้าเองนะคะ ก็มัวแต่หาผลิตภัณฑ์ที่น้องแนะนำอยู่ด้วยอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าเมย์ค่อนข้างหาเบอร์ที่เข้มยากนะคะ มาดูกันว่าผลิตภัณฑ์ที่น้อง Fehfi แนะนำเป็นตัวไหนดีกว่านะคะ ก็คือตัวนี้นะคะดูกันก่อน Mistine 24 Cover All Foundation ค่ะ ตัวนี้เขาเคลมว่าผลิตนะคะมีคุณสมบัติการติดทนนาน Fix and Soft Polymer นะคะ ให้การปกปิดอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็ไม่เป็นคราบสีไม่เปลี่ยน แถมมีการป้องกันแสงแดดด้วยนะคะ มี SPF 15 PA บวกบวกบวกค่ะ ตัวนี้เป็นเบอร์ 2 นะคะ เมย์พยายามหาเบอร์ 3 เพราะคิดว่าผิวตัวเองน่าจะเข้ากับเบอร์ 3 ได้มากกว่า แล้วก็หาไม่เจอจริงๆ ยังไงก็เดี๋ยวลองไปดูกันนะคะ ว่าเมย์ใช้แล้วความรู้สึกที่มีต่อผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นยังไงบ้างค่ะ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ Mistine 24 Cover All Foundation ค่ะ เขาก็จะเป็นขวดพลาสติกนะคะ แล้วก็เป็นหัวปั๊มค่ะ ก็ถือว่าพกพาสะดวกใช้ง่ายเลยทีเดียวนะคะ
จริงๆ แล้วสำหรับความประทับใจแรกที่เมย์มีต่อMistine 24 Cover All Foundation ตัวนี้ก็คือราคานะคะ เพราะว่าอย่างที่รู้กันว่าสินค้าของ Mistine เนี่ยราคาค่อนข้างถูกมาก แล้วก็เขาเคลมมาว่าติดทนนาน ปกปิดดี ควบคุมความมัน แล้วก็มีสารกันแดด เมย์ก็เลยลองทาไปยิม 1 วันนะคะ ไปยิมไปออกกำลังกาย ถือว่าควบคุมเหงื่อได้ดี แล้วก็หน้าไม่เป็นคราบเลยทีเดียว พอออกกำลังกายเสร็จซับเหงื่อออกเนี่ย หน้าก็ยังเด้ง นี่ถือว่าเป็นความประทับใจมากๆที่มีต่อผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณน้อง Fehfi ด้วยนะคะสำหรับการแนะนำไอเทมดีๆมาให้กับพี่เมย์นะคะ หวังว่าเราจะได้ทำวิดีโอที่แนะนำไอเทมดีๆให้กันอีกนะ แล้วก็สำหรับทุกคนที่ติดตามวิดีโอของเมย์นะคะ ตอนนี้มีคอนเทนต์ให้เข้าไปอ่านได้แล้วที่ www.maesabai.com นะคะ เดี๋ยวเมย์จะขึ้นลิงก์ให้ข้างล่างนะคะ ยังไงก็ฝากเข้าไปดูแล้วก็กด subscribe ค่ะ เดี๋ยวเมย์จะมีสุ่มแจกรางวัลนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตามดูค่ะว่าต่อไปจะเป็นวิดีโอตัวไหน มาระเบิดถุงช้อปปิ้งอะไรให้ดูกันอีกนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ